นะครับที่ทุกๆคนที่ผมเอ่ยนามไม่ถึง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เริ่มทยอยออกนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งโอ้มีแต่ผู้มวลมวล
ครับผม ครับผม
มีแต่เครื่องเสียงระดับ
สุดยอดเลย
ในการตกแต่ง
สุดยอดสมคำล่ำลือจริง
มามาฟังพระเอกเก้าข่อยบนที่นี่เดี๋ยวจะฟังว่ารุ่นไหน
ๆ
จะน้อยจังสีสัมภาษณ์
แม่นบ่
ขอก่อนขอก่อนโอ้
ไม่หยัง เออเดี๋ยวสัมภาษณ์สักกัน
เอามา
สัมผัส
อ่ะบ่
เออ
อุป
ยัง
มา
าท
มันคือเวทีใหญ่แท้
โอ้
ตะกี้เพลงไหนเพลงไงตะกี้เวทีตะกี้ก็ดูมือ
ฮะ ตะกี้น้อยๆไหม
ตะกี้หน่อยๆ
เออ
อันนี้
ก็เลย
พี่พี่ออสนะครับทุกวันทำธุรกิจ
ครับ
อ่า
อยู่ ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ที่ปากช่อง
ครับ
ธุรกิจคืออะไรพี่ตอนนี้ทำอยู่
แต่ก่อนอยู่อยู่ร้านก้อนมณีครับร้านอาหาร
นี่ร้านก้อนมณีเจ้าของเจ้าของร้านก้อน
ก๊อตมณี
บ่แมนบ่แมนเป็นลูกน้องเพิ่น
มณี เป็น
เป็นลูกน้อง เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเป็นเท่าแก่อยู่ที่ไหนฮะ
อ่า ตอนนี้เปิดร้านธรรมชาติพูนสุข
นานงา
ครับ
เออ
ครับ ตั้งอยู่ที่
ไอ้เบาเบาอีสานก็ได้
เป็น
โอ้ยข่อยยันเจ้าบอกคือข่อยว่าได้เนี่ย
อยากอาย
เพราะว่ามามาอยู่ฝั่งฝั่งทางโคราชแล้วก็ต้องเป็นคน
มาอยู่
ครับ
โคราชเด้
ต้องเป็นอ่ะ
แต่ก็มาอยู่โดนแหละครับ
อ่ะคำมอด
อยู่โดน
ครับ
โอ้มามาอยู่นานเหรอนี่ครับนี่
นี่
มาอยู่นาน
ภาษาโคราช
พี่นี่มาอยู่กันนี่นานหรือพูดภาษาโคราชได้ไหมน่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยเลยเนาะ
อ่านิดนึง
จ้า นิดนึง
อ่ะเว้ามา
อย่างเช่น
อยาก
บอก
โคราชบ้านเอง
ปะเลยปะไหล
ปลาเลยปลาไหล
อืม
ปลาไหลนี่มันต้องขัวหรอวะเว้ย
เอียนนี่
อ่าเดี๋ยวพี่ใหญ่ตอนนี้น่าจะเป็นพระเอกรุ่นสองของสาวน้อยเพชรแพงเนาะรุ่นแรกก็คือพ่อพ่อสวัย
พอสวัย
ครับผมหลังจากนั้นก็มาหาพี่พี่ออสนะครับพี่ออสในรุ่นได้แชมป์
ก็สวย
ครับ
รุ่นได้แชมป์สาวน้อยแล้วก็รุ่นสิงคโปร์รุ่นแรก
ครับ
เนี่ย
หมอลำหมอลำที่ไปเมืองนอกคณะแรกก็ว่าได้เนาะพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้โห
ยุคนั้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นบุญวาสนานะได้กลับมาเราก็ได้เห็นทีมงานน้อง
ครับ
ความสำเร็จ
ๆนะครับดีใจ
สำเร็จ
ชื่นชมมากชื่นชมมาก
มายามมายามน้องโจตั้งแต่น้องโจพระท่านนุ่งผ้า
จัก
เออ
ครับ
เอออยู่นำกันว่า
ผมก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าผมจะลำได้หรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเฮา
ต้องชื่อใดตัวพระเอกเก่าเนาะ
อ่าเฮาบ่ได้
เออ
นี่แชมป์โลกพระราชทานสมเด็จพระเทพด้วยพี่น้องนี่
เอ่อคือจัง
เออ
บอสบอสเชิญครับบอส
เออรุ่นนี้
มีดมีดไม่ได้บ่ได้ฝนนะเนาะครับ
เอามาเถอะอ่ะ
นี่เขาเอิ้นว่าเสียบ่ทิ้งไล่
ขอฟังเลย
โอ
ดอก
ขอฟังเล้ย
ขอฟังเลยขอฟังเลยมา
อ่า
เป็นคนแรกที่เอาสาวน้อยไปสิงคโปร์
เป็นพระเอกเป็นพระเอกสาวน้อย
ครับ
บ่
สุดยอด
โอ้คือเครื่องบินสามลำแล้วบ่เป็น
เอาสวดสวดพี่น้อง
ไก่ปันใดก็คือไก่หักหัวใจเฮาหักมันแกนแปดพันไมล์ร้อยกิโลก็คือได้นางไก่ขั้นไม่ได้ห่างกันฉันได้แท้คือเฮาอายน้องพีมีความรักมีความสามัคคีเห็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงรุ่นลูกรุ่นหลานเติบโตขนาดนี้ผมก็มีความสุขแล้วก็ได้มาเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรอบเกือบยี่สิบปีเป็นบุญดีหลีนะครับขอชื่นชมหนุ่มโจแล้วก็ทีมงาน
อย่าอย่าบอกนะว่าพี่ใหญ่อย่าบอกว่าพี่ใหญ่ตอนนี้หกสิบกว่าแล้วนะ
ทุกๆท่านเลย ใกล้แล้วครับ ก่อนพระเอกสิออกผมเคยจำได้อยู่นะครับขออนุญาตเว้าเป็นพญาจังหน่อยก่อนสิรับนะครับ โจโจไวเมืองพาราณสีไว้ดีก่อน ต่อไม่นาหากมีมันใหม่มา ฉากนี้หันมายอนจำปานครเมืองใหม่เกตมณีแก่นไทยเป็นเจ้าแม่พญา อันวราชาเจ้าพมทัตนั้นเป็นพอ มีลูกชายสอง พนอข้างคอยทา สร้างได้นางบัลลังก์มาไล่เพชรผู้อายนั่นเป็นหนึ่งน้ำช้าง มาไล่ทองคนป่ายนั่นเป็นชายผู้น้อง ฉากนี้หันมาย้อนฟังต่อลูกชายไงพระเอกสิออกได้ไหม ฉากนี้หันมาย้อนฟังต่อลูกชายไง ฟังเสียงมาไล่เพชรเท้าเสือมาไล่เพชร ฟังเสียงมาไล่เพชรเท้า ออกมาเจ้าสู่บนฟังเบิงดู เบิงดู ลาแสบหัวใจ มันไฟ อายนั้นเย เวที บ่เห็นเจ้า ตกใจวาม อยู่ เสนอ อยู่เสนอสาวฟังลำ คุณเคยหัวน้องยุ่งยางตะวันช้ำส่งพี่ชาย หน้าเวทีบนนัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลาน สว่างเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บัวเคลื่อน มาน ฝากเพลงก่อนลำก่อนนี้ให้ครับ
เอามาเบิ่งพระเอกเขาสิยกขาไหวบ่
ฮอดสาวน้อย
สิยกขาไหวบ่บัดนี้เอา
พระเอกรุ่นสองสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่เอาบิดบิดบัดนี้เอา
ย้อนงามเงิน เมื่อปีผ่านมา ไอ้ออกเวทีคำคำเคยสัญญาผมส่องมองหาเจ้าคือบอกมา ฟังลำ หนีไปกำไปทำงานใส่จนไม้หน่อยบ่เก่าหนีไปกำไปทำงานใส่จนไม้หน่อยบ่เก่าเย็นลมหนาวภาษาปะกนหนีสนโยใส ไม่เจ้าไม่มาฟังลำหรือไปใส่หยุดด เที่ยวตามผับเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังคนบ่คือดอกเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้พอคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีอะไร เดินไปลำไป แต่ในหัวใจรัก หัวใจอายคิดว่าแต่สาวฟังลำไปนอที่มาช่วยดำหัวใจหมอลำช้ำ ตรง เย็นลมตองสถานกันว่าเว้นมองกูหมูนี้เย็นลมตองสถานกันว่าเว้นมองกูหมูนี้หน้าเวทีสาวมาอยู่ในกาแฟโตดังดำคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเว้าหยอกแต่ก็หูอยู่ดอกว่าแฟนเจ้เป็นหนึ่ง ฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำพึงพระเอกหมอลำคิดถึงสวยซึ้งที่เคยฟัง ลำ สั่งคำให้น้ำเสียงลำร้องสั่งคำให้น้ำเสียงลำร้องเป็นทำนองคิดว่าของโตพ่อผู้สาวมาเซลหน้า แห่งนั้นแห่งหัวงาหนุ่มกระตาตัวสูงร้อยแผ่นอยากหาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ ออกลำยามใด หัวใจช้ำ คิดทอดสาวฟังลำ ผู้เคยเจอ หยุดเถิดน้องหยุดเสียใจเถิดน้อง น้ำตาน้องหยุดเถิดนาอย่ามัวซึมเศร้าคนลูกหล่ออ่อนหวานชั่วครู่ชั่วคราวเธอใจเบาอ่อนอ่อนกับเขารัวเร็วเกินไป บอกน้อง หวานพืชกระจ้องบังบนให้คนหน้ามนแก้มยนให้เธอตายใจ แต่แฟนเงินทองเพราะค่าดองเตรียมยกให้ เธอตายใจ ถอดกายให้เขา ทันที ดู ทีแล้วจะลืมต้นเขาลืมลืมฝันลืมซองยังเขากับเอากับโอ้บ่เศร้านอนเสียงเอาหัวเห็นยสุขเห็นเลยความสุขพี่กับบุญไปบุญเขาเจ็บบุญแล้วก็อาศัยเพียงไม่ล้มเจ้าเป็นสุขคือหาสุวรรณมือคือกี่เข้ากลาง เมื่อเธอพาลวงเห็นเธอนั่งตาเมื่อลอย สงสารเนื้อกลอยที่เศร้าเสียใจหยุดเถิดน้ำตาคิดว่าพี่คงอภัย เวลาไม่สาเริ่มต้นใหม่จงควัน ผู้ชายคนนั้นเขาลวงเล่น ทำเธอเสียเส้นแล้วเพ่นไปไกลไม่หัน เขาคงไม่ใช่ผู้ชายหัวใจแท้จริงนงคราหยุดเถิ จอมพันเสียใจวองไฟ ยืนซึมไปอย่างนอนองคนปองเจ้านั้นก็อยู่ถือผู้สันดาบันบนเอาหน้าอย่างคะนิ่งเรื่องทุกสิ่งอังทางอายบ่ถือเรื่องทุกสิ่งทางให้ก็บ่ถือยังมีมือปอบใจยังคง หัวใจไฟส่งให้เศร้า อ่อน ขอบคุณครับ
สวัสดีพุ่นสุขนามบุตรดีอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ